ดินแห้ง
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีจะพามารู้จักดอกพวงชมพูค่ะ พอดีพี่ตีมาเที่ยวบ้านคุณลุงนะคะ แล้วก็มาเยี่ยมญาติพอดีคุณลุงไม่ค่อยสบายนะคะพี่ตีก็เลยมาเห็นดอกพวงชมพูนะคะ ชอบมากพี่ตีจะเอาไปปลูกนะคะพอดีคุณตาขุดให้นะคะ และพี่ตีก็ไม่ต้องเพาะชำนะคะ จริงๆเรื่องของการเพาะเนี่ยเพาะด้วยเมล็ดนะคะเพาะชำนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่ตีได้ต้นเล็กๆของเขาซึ่งมีรากติดด้วยนะคะ วันนี้พี่ตีจะเอาไปปลูกนะคะ และก่อนปลูกเนี่ยพี่ตีคิดว่าจะเอาไปชำลงในถุงเพาะก่อนดีกว่า เพราะว่ากลัวเขาจะไม่แข็งแรงนะคะ และจะนำไปปลูกใส่กระถาง แล้วก็ใส่ตรงบริเวณที่นั่งเล่นค่ะ เพราะว่าแผนของพี่ตีอยากจะให้เขาเป็นพุ่มคลุมบนหลังคาให้ดูสดชื่นนะคะ ดูสีเขาสวยมากเลยนะคะ พวงชมพูนะคะ ประโยชน์นอกจากจะให้ความสวยงามความสดชื่นแล้วนะคะ ยังมีเป็นสรรพคุณสมุนไพรด้วยนะคะ โดยเฉพาะรากแล้วก็เถาของเขานะคะนำมา1กำมือนะคะ และก็นำมาต้มนะคะ ชงดื่มก่อนนอนนะคะ เป็นยาช่วยให้นอนหลับ นะคะ นอนหลับดีเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรื่องของการใช้สมุนไพรนะคะ ขอให้ทุกคนศึกษาให้ดีๆก่อนนะคะ ถามผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีความรู้จริงๆนะคะ แล้วค่อยนำมาใช้ เพราะว่าบางคนใช้แล้วถูกกับตัวเราไม่ถูกกับตัวเราก็มีอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่ตีจะพาไปปลูกพวงชมพูแล้วก็เพาะชำและวิธีเพาะชำด้วยเมล็ดด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปดูว่าเมล็ดของพวงชมพูหน้าตาเป็นยังไงด้วยนะคะ แต่วันนี้ พวงชมพูนอกจากจะเป็นไม้ประดับเป็นสมุนไพรแล้ว ดอกของเขายังทานได้ด้วยนะคะ ชุบแป้งทอดทานนะคะ อร่อยนะคะ พี่ตีเคยไปทานที่รู้สึกว่าจะไปเที่ยวที่เกาะเกร็ดนะคะ มีคุณยายนะคะชอบเอาดอกไม้มาทำทานนอกจากดอกเข็มเล็กแล้วเนี่ย พี่ตีก็เห็นดอกไม้หลายชนิดและหนึ่งในนั้นก็จะมีพวงชมพูด้วยนะคะ รสชาติอร่อยด้วยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปปลูกในช่วงเย็นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องไปดูวิธีการปลูกแล้วก็เพาะชำด้วยเมล็ดกันนะคะ เดี๋ยวพี่ตีพาไปดูว่า เมล็ดแก่ๆเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงด้วยนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สวยมากเลยชอบ แต่เขาไม่มีกลิ่นนะ เอ๊ะมีกลิ่นหอมนิดๆนะคะ เป็นครั้งแรกเลยจริงๆแล้วพี่ตีเคยเห็นพวงชมพูออกเป็นสีขาวก็มีนะคะ แต่วันนี้พี่ตีอยากได้สีชมพูและเราก็ได้จริงๆบ้านญาติพี่ตีมีต้นไม้เยอะแยะมากเลยทั้งไม้ดอกแล้วก็ไม้ประดับแล้วก็พืชที่ทานได้นะคะ พี่ตีคงต้องมาเรียนรู้แล้วก็เข้ามาดู พืชพันธุ์ต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมีลงคลิปให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพืชผลและ ดอกของพวงชมพูแบบใกล้ชิดกันนะคะค่ะ เยอะมากเลยดูสิคะ ดอกเขาสวยมาก สวยมาก แล้วเขาก็จะเลื้อยขึ้นข้างบนพวงชมพูเนี่ยการดูแลไม่ยากเลยนะคะ เรื่องของการปลูกนะคะ เป็นพืชที่ชอบอากาศแดดแรงร้อนนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องดูแลมากเลย หนอนแมลงไม่มีนะคะ เป็นพืชที่เป็นไม้เลื้อยนะคะ แล้วเขาก็จะมีมือ นี่เขาเรียกว่ามือของพวงชมพูนะ เขาจะใช้มือเนี่ยจับเกี่ยวยึดเกาะนะคะ แล้วก็เลื้อยขึ้นไปบริเวณ รอบๆนะคะ สวยงามมากเลย ดูสิคะ ชอบมากเลย สวยมาก ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่มีดอกเล็กๆ ดอกเล็กๆของเขา อันนี้ค่ะ นี่คือดอก ไม่ใช่ดอก อันนี้คือลูกแก่ของเขา และวันนี้พี่ตีจะเอาไปเพาะชำใส่ถุง แล้วพี่ตีจะทำให้ดูว่าการเพาะชำใส่ถุงทำยังไงนะคะ พี่ตีคุณตาใจดีมากเลยนะคะ ข้างบ้านของพี่ตีเนี่ยเขาก็จะมีต้นไม้เยอะเลย โชคดีมากๆ เนี่ยค่ะ
จากอี แม่มัน ก็เขาเนี่ยมาปลูกไว้แล้ว โอ้นี่หักดีจัง
รากเยอะมาก
<laughs> บ่ตายนะ
ขอบคุณค่ะ
พอเนาะ
พอแล้ว ค่ะ เมื่อสักครู่พี่ตีได้พาไปดู ต้นดอกพวงชมพูนะคะ ซึ่งช่วงนี้ดอกเขาจะเยอะจริงๆแล้วเขาจะออกดอกตลอดทั้งปีเลยนะคะ และก็ไม่มีแมลงมีหนอนมากินด้วยนะคะ ดอกจะออกเยอะแล้วก็สวยนะคะ แล้ววันนี้พี่ตีก็ได้เอาเมล็ดแก่ๆของเขานะคะ แล้วก็ต้นเล็กๆที่อยู่ใต้ต้นแม่ของเขานะคะ น่าจะเกิดจากเมล็ดนะคะ เป็นการเพาะ เกิดเองด้วยธรรมชาตินะคะ พี่ตีโชคดีมากเลยคุณตาขุดให้พี่ตีนะคะ แล้วก็พี่ตีจะเอามาปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเลื้อยเกาะ ตรงที่นั่งเล่นนะคะ ซึ่งพี่ตีได้ทำหลังคาไว้แล้วนะคะ จะใช้ดอกพวงชมพูเขาคลุมอีกทีนึง เพื่อที่จะเวลาเรานั่งเล่นเนี่ยจะได้เย็นด้วยนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยนะคะ คุณแม่ก็ชอบนะคะ ค่ะ พี่ตีจะเริ่มทำการเพาะด้วยเมล็ดก่อนนะคะ ก็ในเรื่องของการเพาะด้วยเมล็ดเนี่ย มันน่าจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันต้องกว่าจะงอกนะคะ แต่ว่าพี่ตีก็เพิ่งจะเคยเห็นว่าเมล็ดของเขาจะเป็นออกสีน้ำตาลนะคะ พี่ตีก็เด็ดมาเยอะอยู่เหมือนกันเป็นแบบนี้นะคะ
หน้าตานะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะคะ ว่าหน้าตาของเขา เมล็ดแก่ๆเป็นยังไง
แกะเมล็ดเขาออก
แบบนี้นี่เอง เพราะว่าพี่ตีจะเอาเมล็ดของเขามาให้เขาเกิดความงอกในโถนี้ก่อนนะคะ น่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะคะ พี่ตีเคยถามคุณตานะคะ วิธีการเพาะของเขาก็ใช้วิธีนี้นะคะ เพาะด้วยเมล็ดก็ได้นะคะ ก็พี่ตีก็จะเอาเมล็ดของเขาเนี่ยใส่ไว้ในโถแล้วก็ฝาปิดนะคะ ประมาณ 3 วันเนี่ยเขาก็จะมีงอกขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากงอกขึ้นมาเราค่อยแยกลงในถุงเพาะชำอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ เมื่อเขาเติบโตขึ้นต้นใหญ่แบบนี้แล้วนะคะ เราค่อยนำไปลงในหลุมหรือกระถางที่เราต้องการจะปลูกอีกทีหนึ่งนะคะ ระยะเวลากว่าจะได้ปลูกก็ประมาณ 30 วันนะคะ 20-30 วัน นี่คือคุณตาเขาทำแล้วเขาแนะนำมานะคะ ซึ่งพี่ตีก็ยังไม่เคยเพาะด้วยเมล็ดแบบนี้นะคะ ก็พี่ตีก็มาแนะนำลองทำดูนะคะ ค่ะ พี่ตีก็จะลองเพาะแล้วก็ เพาะดูนะคะ โดยใช้กระดาษทิชชู่ชุบน้ำนะคะ ให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วพี่ตีก็เอาเมล็ดที่แกะออก เอาเปลือกออกแล้วนะคะ เปลือกบริเวณด้านนอกอะค่ะเอาออกแล้ว แล้วก็เอาใส่แล้วก็ คลุมไว้อีกทีหนึ่งนะคะ ให้เขามีความชื้นนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้น ก็จะต้องใช้ฝาปิดค่ะ ฝาปิดทิ้งไว้เลยนะคะ ก็ประมาณสัก 3-4 วันนะคะ คุณตาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมา ก็เมื่อเขางอกขึ้นมาแล้วเราก็นำใส่ถุงเพาะอีกทีหนึ่ง แล้วก็รดน้ำเช้าเย็น ก็รอเขาเติบโตแล้วก็ต้นใหญ่ แล้วเราก็นำไปปลูกได้นะคะ เป็นต้นอ่อนที่พี่ตีได้มาคุณตาขุดให้นะคะ พี่ตีจะยังไม่ลงขุดหลุมลงเลยนะคะ แต่ว่าพี่ตีอยากให้มั่นใจกว่านี้พี่ตีก็จะเอาเพาะใส่ถุงชำไว้ก่อนนะคะ รอให้เขาแข็งแรงให้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าพี่ตีอยากให้เขาแบบอยู่แล้วก็เลื้อยให้เต็ม เยอะๆเลยนะคะ เขาก็จะได้รอดด้วยนะคะ ก็พี่ตีก็เตรียมถุงเพาะมาแล้วนะคะ ถุงเพาะก็เหมือนเดิมนะคะ พี่ตีก็จะใช้ดินปรุงนะคะ ซึ่งทำเองนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นดินเหนียวธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยขี้วัวนิดนึงนะคะ ก็พี่ตีก็จะเริ่มเอาต้นของเขามาใส่ในถุงเพาะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นให้เขาแข็งแรงก่อน เพื่อที่เราจะได้มั่นใจมากกว่านี้นะคะ พี่ตีได้มา2ต้นนะคุณตาขุดให้อ่ะ แล้วเขาแบบ มีดินติดมาด้วย น่ารักมากเลย แต่ดูแล้วเขารอดอยู่แล้วแหละ คุณตาบอกว่าเขารอดแน่นอน นะคะ เนี่ยดูดิ ชึบ คุณตาขุดให้รากเยอะมากนะคะ ยังไงก็รอดอยู่แล้วนะคะ ดูเขายังแบบสดชื่นนะคะ แต่ว่าพี่ตีก็ยังอยากจะเอาใส่ถุงเพาะไว้ก่อนนะคะ ชอบมากแล้วอยากได้พี่ตีหามานานมากแล้วอะค่ะ นี่ ได้2ต้นเลย แยกเป็น2ถุงดีกว่า เห็นคุณตาบอกว่าดอกของเขาออกได้แบบตลอดทั้งปีเลยนะคะ ที่คุณตาปลูกไว้นะคะ ซึ่งดอกเขาสวย แต่ที่สำคัญนะ เราเอาดอกของเขามาทำเป็นอาหารได้ด้วยนะคะ พี่ตีเคยถามนะบางคนไม่ใช่แค่ชุบแป้งทอดได้อย่างเดียวเมนูอื่นก็คือจะเป็นพวกยำนะคะลวกจิ้มกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะรสชาติอร่อยนะคะไม่มีขมนะคะ และที่สำคัญสีสันสวยด้วยจริงๆพวงชมพูเขาจะมีออกเป็นสีขาวด้วยนะคะพี่ตีเคยเห็นแต่ว่ายังไม่เคยได้พันธุ์เดี๋ยวถ้าใครมีก็ขอแบ่งปันกันด้วยก็ดีนะคะ นี่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะพี่ตีก็จะเอาไปตั้งไว้บริเวณร่มนะคะให้เขาแบบมีความแบบ ได้รับน้ำด้วยนะคะช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะก็ฝนดูแล้วท่าทางจะไม่ตกแล้วแหละนะคะพี่ตีก็จะต้องหมั่นมาดูแล้วก็รดน้ำเขานะคะก็ตามแผนพี่ตีก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก 20-30 วันก่อนแล้วค่อยนำไปลงปลูกนะคะแล้วก็บริเวณที่พี่ตีจะปลูกเนี่ยเขามีความชื้นแล้วก็อยู่ใกล้บ่อด้วยนะคะเขาจะได้เลื้อยออกไกลเลยนะคะแล้วก็ ให้บริเวณตรงที่เรานั่งเนี่ยมีร่มเงาแล้วก็มีความสวยงามของดอกด้วยนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีพามารู้จักกับดอกพวงชมพูนะคะแล้วก็วิธีการเพาะแล้วก็วิธีการปลูกนะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับใครนะคะที่อยากได้ดอกพวงชมพูเหมือนที่พี่ตีต้องการอยู่นี้นะคะแล้วพี่ตีก็ได้มาแล้วนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ตีก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ